ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เอาอีก ไอ ดี นึงนะครับมาสุ่มให้นะแต่ผมเนี่ยจะทำการบูชายันตัวเองก่อนนะครับนะมันเป็นสูตรนะเป็นสูตรในการสุ่มผลของผมนะครับ นะเราแปลงร่างแล้วก็กระโดดไปเลยอืมกระโดดไปเลยให้มันตายไปเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับในเกม Blox Fruits นะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในคอนเทนต์นะครับเปลี่ยนผลฟาร์มทุกๆห้าสิบเลเวลนะครับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเป็นตัวใหม่เวลหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าต่อจากอันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับมาสุ่มผลให้ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็เวลหนึ่งอะเนาะ มันก็ยังไม่มีตังค์ไงอีกอย่างหนึ่งยังสุ่มไม่ได้ต้องเวลห้าสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวของ อี พี ที่แล้วนะเป็นเป็น ไอ ดี เกลือๆนะครับ <laughs> อี พี ที่แล้วเนี่ยเกลือมากเลยได้ผลสปริงเห็นไหมนะ นะครับ โอเคเราจะสุ่มกันเลยครับกดบายไป ผลสไปซ์ครับ <laughs> ผลสไปซ์เนี่ยผมไม่เคยใช้นะไม่รู้ว่า ไม่อยากจะบูลลี่ผลนะครับเพราะไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผลมาแล้วนะครับจะทำการกินแล้วกินงับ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  ตอนนี้เราเราเป็นมนุษย์สไปซ์แล้วนะครับแล้วก็ ลองใช้ skill โอ้ skill skill มันก็ <laughs> ไม่รู้แรงว่ะนะแต่มันก็เออแลสวยดีนะครับเป็นหนามพุ่งขึ้นไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยก็มาฟาร์มอ่าตัวโจรสลัดนะโจรสลัดเกาะเกาะหนึ่งนะครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองใช้นะครับ skill ของผล spike กันดีกว่านะครับตูม คือ รู้สึกว่า skill มันเนี่ยจะชื่อว่า Spike Summon นะครับก็คือนะ summon หนามออกมานะครับนี่ เท่มากๆนะครับ เป็น summon หนามออกมาจากพื้นนะครับทำ damage นะ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันมันแรงหรือเปล่าเออไม่รู้ว่าแรงของเกมนี้เนี่ยมันคือมันเป็นยังไงเนาะเวลสิบแล้วครับได้เวลาออกจากเกาะกันแล้วนะครับเราจะไปเกาะลิงกันนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มเจ้าลิงนะตอนนี้เนี่ยก็กำลังฟาร์มเจ้าลิงอยู่นะครับซึ่งลิงเนี่ยมันมันฟาร์มลำบากเพราะว่าอ่ามันตัวอยู่มันอยู่ห่างนะ มันลากไม่ได้นะครับได้ตีทีละตัวนะมันช้าฟาร์มจนถึงเวลสิบห้าครับตอนนี้ก็มาตีกอริลล่านะครับกอริลล่าเนี่ยก็จะฟาร์มง่ายนะเพราะว่ามันสามารถลากมอนได้นะครับลากได้ถึงสี่ตัวกันเลยเราลากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ skill ทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งก็คือ skill Spike Salmon นะครับฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะครับก็มีคนนะครับที่ใช้ผลบาร์กี้นะครับเขาก็เข้ามาแล้วก็ใส่ skill ใส่ผมนะครับ ก็ skill แรงมากนะของบาร์กี้นะครับเวลเขาน่าจะเยอะด้วยนะหัวร้อนเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าแบบเออกำลังฟาร์มอยู่นะแล้วก็โดนโดนเปิดอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอ่ามาสเตอรี่เราก็เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับเราได้ skill ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้ skill ใหม่ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะไม่รู้มันโหดหรือเปล่านะครับอืมปัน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 ก็คือเป็นเป็นพายุพายุเปล่าวะ มันเป็นตัวแบบหมุนอะเออหมุนแล้วก็ปันปันอะแค่นั้นเอง <laughs> แค่นั้นเอง skill มันแรงโง่นะมันแรงโง่แต่มันก็แบบเออมันก็มันก็ฟาร์มได้นะแต่มันโง่ไปหน่อย skill ตอนนี้เนี่ยก็เลเวลสามสิบแล้วนะครับนะเราต้องไปเกาะใหม่นะครับแต่ว่า เออเป็นธรรมเนียมของช่องเรานะครับในการนะเราต้องมาฆ่าบอสจากเกาะนี้ก่อนนะครับ ซึ่งบอสจะเป็นใครไปไม่ได้นะนอกจากกอริลลาคิงนะครับ เราต้องมาฆ่ามันนะ มันไม่มีไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะว่านะปล่อย skill หนึ่ง skill สองนะรอจังหวะ cooldown skill หนึ่ง skill สองก็ตายแล้วนะครับบอสมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตัวนี้โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมฆ่าบอสตายแล้วนะก็กำลังจะไปเกาะบาร์กี้นะครับ ซึ่งเกาะบาร์กี้เนี่ยก็นะเปิดมาก็จะมีพวกโจรสลัดตอนนี้เนี่ยเราก็มาตีโจรสลัดอยู่นะครับมาเก็บเวลที่โจรสลัดนะครับเป็นโจรสลัดตรงหน้าเกาะบาร์กี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเลเวลสี่สิบแล้วนะครับซึ่งเลเวลสี่สิบไวมากนะครับนั่นจะเป็นผลมาจากอ่าเราใช้ผลสไปซ์นะครับ <laughs> เป็นผลที่เป็นผลที่โง่นะแต่ว่าก็อ่าพอฟาร์มถูๆไถ่ไปได้นะครับเลเวลห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็นะได้เวลานะครับ ได้เวลาไปสุ่มผลนะครับสุ่มผลปีศาจนะเป็นการสุ่มผลครั้งแรกของ ไอ ดี นี้เลย จะได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยก็อยู่ที่เกาะลิงแล้วนะครับก็ นะจะมาสุ่มผลนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะได้ผลอะไรนะครับและเป็นการสุ่มผลครั้งแรกของ ไอ ดี นี้ด้วยครับ นะเดี๋ยวเราจะกดสุ่มกันเลยนะครับ โอมเพียงโอมเพียงนะครับ กด บายไป ได้ผล ได้ผลกิโลอีกแล้วครับ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ผลกิโลนะครับแล้วเราก็แล้วเราก็ตาย <laughs> แล้วเราก็ตายอ่ะดูดิ ผม ผมต้องสุ่มผลใหม่ป่าวะเนี่ย หรือว่าแต่แบบ เอ้ยผลกิโลมันก็ซื้อในร้านได้อยู่ป่ะ เออนะดูผมไปซื้อในร้านก็ได้นะผลกิโลก็ผลกิโลนะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมซื้อผลกิโลมาแล้วนะครับก็ <laughs> นะมันมันเข้าอีหลอบเดิมกับ อี พี ที่แล้วเลยนะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วเราก็ได้ผลกิโลตอนเวลห้าสิบเหมือนกันนะอันนี้เราก็ได้ผลกิโลอีกแล้วนะครับแต่การใช้ผลกิโลในรอบนี้เนี่ยมันจะไม่ลำบากต่อไปครับเพราะว่าอ่าเราเป็นผู้ชำนาญการนะครับผู้ชำนาญการในการใช้ผลกิโลนะเพราะว่า อี พี ที่แล้วเราก็ใช้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เลเวลห้าสิบแปดนะครับซึ่งก็มามาตีบาร์กี้นะครับ ซึ่งก็มีคนมาช่วยเราด้วยนะมาช่วยเราตีบาร์กี้ด้วยนะครับก็น่าจะทำให้ตายไวขึ้นนะครับผม อ่าตายแล้วเห็นไหมเออมันมีคนที่แบบว่า มาช่วยเราตีนะครับน่าจะแบบ อาจจะช่วยเพื่อนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้เราแบบ นะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับฆ่าบาร์กี้ได้ง่ายขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อทรายกันดีกว่าครับก็มาก่อทรายกันแล้วนะครับมาตีนะเจ้า อ่า Desert Bandit นะครับผม Desert Bandit ตัวเดิมนะครับแล้วก็ใช้ผลเดิมด้วย <laughs> รู้สึกว่าแบบ เออก็เบื่อนะเบื่อแต่ว่าทำไงได้นะครับมันสุ่มมาได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยก็เลเวลเจ็ดสิบหกแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนจุดฟาร์มนะครับมาตีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นชายชุดดำนะครับถือดาบอย่างโหดเลยขอบอกแต่เราโหดกว่านะครับเพราะว่าเราใช้ผลกิโลนะเป็นผลที่แบบเออผลโหดของผมนะก็อยากให้มีนะอยากให้มีแบบว่าเป็นผลกิโล awake อะครับได้ไหมเอออยากให้แบบทำผลตื่นของผลกิโลอะตอนนี้เนี่ย mastery ก็เลเวลห้าสิบแล้วนะครับเราได้ปลด skill เวลห้าสิบนะครับ ซึ่งเป็น skill C นะเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับปั๊มนะเป็นแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เออนั่นแหละ <laughs> อี พี ที่แล้วถ้าคนดูนะครับก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าเออ อี พี ที่แล้วผมก็ได้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็เลเวลเก้าสิบแล้วนะครับก็เปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยมันก็ เราก็เคยมากันแล้วใช่ไหมเออนะครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยก็ จะมีนะข้างบนกับข้างล่างนะครับเป็นสองชั้นนะครับซึ่งข้างบนก็จะเป็นพวก snowman นะครับข้างล่างก็จะเป็นพวก อ่า monster แบบถือดาบโง่ๆนะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราเลเวลหนึ่งร้อยกันแล้วครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มผลกันดีกว่าครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ผลอะไรนะตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เอาอีก ไอ ดี นึงนะครับมาสุ่มให้นะแต่ผมเนี่ยจะทำการบูชายันตัวเองก่อนนะครับนะมันเป็นสูตรนะเป็นสูตรในการสุ่มผลของผมนะครับ นะเราแปลงร่างแล้วก็กระโดดไปเลยอืมกระโดดไปเลยให้มันตายไปเลยโอเคครับมาอยู่ตรงหน้านะ มาอยู่ตรงหน้าเจ้าพ่อค้าสุ่มผลนะครับ เราจะสุ่มกันแล้วนะครับเราทำการบูชายันไปแล้วนะ ต้องได้อะไรดีๆสินะกดแรนดอมนะครับ แล้วก็กดบายไปเลยเรียบร้อยครับได้ผล <laughs> ได้ผลบากี้โอ้ บูชายันตัวเองนะ วิ่งวิ่งฟาร์มนะผมไปวิ่งฟาร์มมานานมากนะครับเพื่อที่จะให้ตังค์มันพอนะเพราะผมเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปซื้อผลพระหมดแล้วนะครับ นะ ทำพยายามนะให้ตังค์มันพอนะครับเพื่อที่เราจะได้ผลบากี้ <laughs> ผลบากี้มัน มันไม่กี่บาทนะเราซื้อเอาก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็นะได้ยืนถือผลบากี้นะครับเป็น เป็นผลบากี้โง่ๆนะเป็นเป็นผลที่แบบ เออ คือ มันก็ใช้ฟาร์มได้ <laughs> นะครับแต่มันก็ใช้ฟาร์มได้แต่มันก็ ไม่มีจะดีกว่านะครับ <laughs> เป็นผลโลเกียดีกว่าเออ นะแต่ก่อนจากกันเนี่ยเราก็จะใช้ผล skill นะ skill ผลกิโลนะครับเออใช้ไปแบบให้หนำใจนะครับเออ เพราะเราจะไม่ได้ใช้มันแล้วนะ นะเราก็จะกินผลบากี้นะครับเราก็จะเป็นมนุษย์บากี้นะครับ สีจักรพรรดิบากี้งำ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 นี่เราเป็นสีจักรพรรดิบากี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยก็นะ มาฟาร์มกับเจ้า snowman นะครับเป็น snowman โหดร้ายนะ snowman ชั่วร้ายนะครับ เราก็ใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็คือ tackle นะครับเป็น skill แบบเออปล่อยตัวนะปล่อยตัวพุ่งชนนะครับแค่นั้นเอง <laughs> พุ่งชนนะ skill พุ่งชนนะแค่นั้นเองโคตรโง่เลย skill มันนะครับ เป็น skill ที่แบบ <laughs> เป็น skill ที่ เออ เออ มันโง่แหละ นะ ถ้าใช้ดาบเราจะดีมากครับแต่ว่า รู้สึกว่า snowman มันตีเราเข้าอะเพราะมันไม่ได้ใช้ดาบนะครับ skill mastery ของเราเนี่ยเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูนะว่า skill dance เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องก่อนอื่นเนี่ยต้องต้องลากบอลก่อนนะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะครับผมลากบอลมาแล้วเนี่ยเราก็ tackle ไปทีนึงแล้วก็ dance นะครับอือ <laughs> เป็นแบบว่าปล่อยแบบ ปล่อยเออแยกแยกชิ้นส่วนนะครับ แยกชิ้นส่วนแล้วก็ จิ้วจิ้วอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรหมุนหมุนหมุนได้อย่างที่เห็นเลยนะครับ มันจะบอกว่ามันโง่มันก็ เออ แต่มันก็หยุดศัตรูด้วยมันก็เออไม่โง่มั้ง <laughs> เออมันมันโง่แหละเออแต่แบบเราก็ปลอบใจตัวเองนะว่ามันไม่โง่นะครับ ตอนนี้เนี่ย mastery เราก็เลเวลห้าสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองใช้ skill C นะว่ามันเป็นยังไง <laughs> เป็นแบบปล่อยหมัดรัวๆปล่อยหมัดรัวๆแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง รู้สึก skill บาร์กี้มันมันจะโง่ทุก skill ไม่ได้นะเอาจริงๆ เออ มันแค่แบบปล่อยหมัดรัวๆแค่นั้นนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหม มันแค่ปล่อยหมัดรัวๆเฉยๆอะมัน เออ <laughs> เราบ่นไม่ได้นะ เพราะว่าเราเราใช้ผลบาร์กี้มาแล้วนะ นั้นเราเราแค่ต้องอ่าฟาร์มให้มันเลเวลร้อยห้าสิบนะครับ ถึงจะนะถึงจะหลุดพ้นนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็เลเวลร้อยยี่สิบสองแล้วนะครับนะเราจะมาฆ่าบอสกันนะครับผม เพื่อที่จะออกจากเกาะนี้ เปิดไปก่อนเลย tackle เปิดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ dance เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แล้วก็ ต่อยรัวๆนะครับ นะผลบาร์กี้ก็ไม่ได้กระจอกนะไอ้เจ้าบอส แล้วก็ skill หนึ่งอะตายเลย <laughs> เออ มันเลือดเราน้อยนะ เออ เราเลยตายนะครับ ไม่งั้นเราไม่ตายหรอก เออ เลือดเราน้อยเฉยนะ มา มาเจอกันรอบสองนะครับ เราก็จะ tackle ไป tackle ไปนะ แล้วก็ต่อยรัวๆมา ก็มาดิครับ รู้สึกว่า skill ปาร์ตี้เนี่ย ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะแบบต่อยรัวๆค้างยาวเลยนะ ตายอีกแล้ว โอ้ มันทุบพื้นอะ โคตรขี้โกงเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลือดบอสก็เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ เราใช้ไม่กี่ skill ก็ตายแล้วนะ tackle ไปทีนึงแล้วก็ dance นะครับผม น่าจะอืมตายแล้วเห็นไหมล่ะเออ บอสมันจะสู้เราได้ไงวะ เรามันโหดสุดๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับผม ซึ่งนะเกาะมารินฟอร์ดเป็นเกาะที่เราน่าจะฟาร์มสบายนะครับ เพราะว่าอ่าทหารเรือมันใช้ดาบนะครับ เออ น่าจะฟาร์มสบายสบายมากๆด้วยนะครับ นั้นเราก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆเลยนะ รู้สึกว่าเออ มัน skill ของบาร์กี้เนี่ยมันมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือเป็น skill เฮลิคอปเตอร์นะครับผม เป็น skill mastery level แปดสิบนะครับ เออ บินได้ด้วยเห็นไหมล่ะ ผลบาร์กี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยนะไอ้ผลเนี้ยครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลเวลร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ อ่า ได้เวลามาตีบอสกันแล้วนะครับ บอสสามดาบนะครับ ก็มาดิครับนะ มองหน้ามันทีนึงแล้วก็เปิดไปทีนึงนะครับ เปิดไปแล้วแล้วก็ต่อยรัวๆนะอืมใช้ดาบมันจะสู้กับ ผลบาร์กี้ได้ไงล่ะครับ แต่มันแปลกนะที่บอสตีผลบาร์กี้เข้านะผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ เออ นะหาจังหวะแล้วก็อืมอืมพุ่งไปทีนึงแล้วก็ต่อยรัวๆต่อยรัวๆก็มาดิครับอุ้ย <laughs> มัน energy หมดนะครับไม่งั้นเราไม่ตายหรอกนะเออจริงๆ round two นะครับผม round two fight อืมพุ่งไปทีนึงนะครับแล้วก็ต่อยรัวๆๆรอบนี้มันน่าจะตายนะครับแล้วเราก็ไม่ตายด้วยนะเพราะผมรู้แล้วเห็นไหมล่ะ นะผมรู้แล้วว่ามันต้องใช้ยังไงนะครับผมบาร์กี้เนี่ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปที่เกาะลิงนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลนะก็นะครับสูตรของผมเหมือนเดิมนะเราต้องบูชายันตัวเองนะครับผม โดยการกระโดดน้ำนะ กระโดดไปเลย แบบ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 บุ๋ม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 เออ ตายครับตายแล้วนะ โอเคเราบูชายันตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ มารู้สึกว่ามันผมได้กลิ่นได้กลิ่นผลดีๆมาอันนึงรู้สึกได้กลิ่นผลพระนะหรือผลผลเสืออะไรอย่างเงี้ยครับได้กลิ่นนะได้กลิ่น เอ้ยไม่รู้ผลเสือมันสุ่มได้ป่ะนะครับ มาเดี๋ยวเราจะใช้ skill บาร์กี้ก่อนนะครับอืมเพราะเราเราไม่สุ่มได้ skill บาร์กี้รอบนึงแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะครับ เราต้องสุ่มได้แบบเออโลเกียอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็แบบ ผลมังกรผลพระนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยนะครับผม random fruit ไป แล้วก็กด buy ปรับ <laughs> ผลสไปอีกแล้วจะเอามาทำไมสองรอบนะ แบบ เออ <laughs> คือคือทำไมกลัวผมใช้ไม่ครบทุก skill เหรอเอาจริงๆ เออได้ผลสไปอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับเราได้ผลสไปนะเราทำอะไรไม่ได้นอกจากกินนะครับผม งำงำงำผลสไป โอ้ร้องไห้ได้ไหมเนี่ยนะครับไม่เป็นไรนะได้ผลสไปก็ผลสไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่เกาะท้องฟ้ากันนะครับโดยใช้ผลสไปสูตรโหดของเราตอนนี้เนี่ยเราก็มาฟาร์มนะครับที่เกาะแห่งท้องฟ้านะครับผม มาอืมนะครับหนามพุ่งไปทีนึงแล้วเราก็จะปั่นใส่เขานะครับผมปั่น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 นะครับ <laughs> แค่นี้เลยแค่นี้เลย skill ในแค่นี้เลย ขอผลบาร์กี้คืนได้ไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ skill Spike Ball มาแล้วนะครับซึ่งใช้ mastery level ห้าสิบนะครับผม มันต้องเป็น skill ที่โหดสุดๆนะ Spike Ball นะครับ ตั้งท่า นะครับไปอืมเป็นลูกบอลหนามนะครับแค่นั้นเอง <laughs> โอ้ยพอคุณเอ้ย skill มันจะโง่ไปไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลเวล mastery ของเราเนี่ยนะครับเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับซึ่งเจ็ดสิบห้าเนี่ยเราปลดล็อก skill Spike Barrage นะครับผมผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันต้องโหดแน่เลยนะ Spike Barrage เนี่ยนะครับ มา เราจะใช้กันแล้วนะครับ <laughs> มันต่างกับ Spike Summon ยังไงวะเนี่ย Spike Summon เป็นวงกลมเนี่ย Spike Barrage เป็นแนวตรงเนี่ยคือมันต่างกันแล้วใช่ไหมเราก็ได้แค่บ่นนะครับเราก็ต้องฟาร์มต่อไปนะโดยการใช้ผล Spike นะครับ <laughs> นะเราต้องนะต้องเวลสองร้อยให้ได้นะครับอยากสองร้อยแล้วนะตอนนี้เนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับเราต้องมาตีนะครับเจ้านางฟ้าตกสวรรค์สุดโหดนะครับถือกระบองด้วยนะโหดมากๆผมว่านะน่าจะโหดน่าดูนะครับ ถือกระบองด้วยนะครับ นะเราก็ใช้ skill Spike Summon Spike Barrage นะครับเป็น skill สุดโหดของเรา <laughs> โอ้โหอยากจะปวดหัวนะ skill มันแบบเออคล้ายๆกันนะในที่สุดเราก็เลเวลสองร้อยแล้วนะครับอืมได้บอกลาผล Spike กันสักทีนะผมเบื่อมันมากนะครับ <laughs> เป็นผลที่แบบเออนะเบื่อมันมากนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องไปเกาะลิงนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราถึงเกาะลิงแล้วนะครับผมเนี่ยต้องนะ มาบูชายันตัวเองเหมือนเดิมนะครับผม หน้าน้ำนี้เป็นพยานผมต้องได้ผลที่ดีนะเดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปเลยนะครับผม มาบเขาให้อืมบุ๋ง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 นะครับเลือดลดหวบเลยนะแล้วก็ตายแล้วนะครับอืมมามา ต้องได้ผลที่ดีๆบ้างแหละนะครับโอเคครับนะเรามาถึงแล้วนะครับผมสวัสดีคุณไมเคิลแจ็คสันนะครับ ไม่รอช้านะกด random แล้วก็กด buy ป้าบเขาให้ผลแสง โอ้โห เราได้ผลแสงครับโอ้ยสุดยอดเลย อืมผลแสงผลลูกรักผมเองนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบผลแสงที่สุดในเกมนะ ชอบผลแสงมากๆนะชอบที่สุดในเกมเลยนะครับ อืมเราได้ผลแสงมาแล้วนะครับอืม นะมันเป็นผลที่แบบสุดๆเลยนะไม่รอช้ากินแม่งเลยนะเราไม่บอกลาผลสไปซ์ไม่อะไรด้วยนะเรากินมันเลยนี่ เท่สุดๆนะครับ อืม ถือดาบดูถือดาบนะครับ จิ้วไปอืมขอร้องเหอะอย่างโหด อืมขอฟันทีนึงไอ้หนู เฮ้ยผมดีใจมากๆเลยนะครับได้ผลแสงนะ แต่ลืมไปหรือเปล่านะครับว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยน <laughs> โอ้โคตรเศร้านะครับอืมผลแสงนะ โอเคครับอืมเราต้องเราบอกลากันด้วยผลแสงดีกว่านะครับ นะก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับผมถ้าตรงไหนไม่ชอบเนี่ยก็บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็บ๊ายบาย